สบายดีมาพ่อกับบ่าวน้อยสาวลุ่งมณนีสาวลุงพามาเบิงป่าสวยงามพี่น้องงามบอประกาศพี่น้องเบิงคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวลุ่งในเด้อเพื่อเห็ุเป็นกําลังใจเห็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสาวลุงกับบมี่อย่างไยพี่น้องพามาเบิงประกาศพี่น้องประกาศสวยงามงามหลายพี่น้องงามหลายสีแดง เป็นตผูตเทิรกเวอร์ดพี่นองสีแดงงามบ่พี่น้อง,ง,งพัผือ,ป,อปีกผือหางงามขนาดพี่น้องสรุงไปตลาดไปเห็นในงงามเลยไปก็ได้ซื้อมาเลี้ยงพี่น้องอันนี้ขา่ขาวบ่ข่าวปนแดงบ่พี่น้องข่าวปนแดงงามแบบพี่น้องปลาสวยงาม อันนี้กสีอย่างนึงสีสีฟ้าสีแดงอ่ะพี่น้องสีฟ้าสีแดงอันนี้สีฟ้าสีแดงอันนี้ฟ้าสีฟ้าสีเขียวอันนี้จอกจอกยังบบใส่จอกอย่างพี่น้องจอกนี้สลุ่งยังบบมีเถอะใส่จอกอย่างอันน้ำใส่ละเพียงง้มงามพี่น้องปลาสวยงาม จะรุงเห็นนางงามเลยอยากเลี้ยงประกาศพี่น้องประกาศงามบ่พี่น้องสวยงามบ่อาชีเมิดแนนบูแมบบูแมบแน่เด้อพี่น้องเด้อมีสี่ตงเนาะพี่น้องมีสี่ตงงามบ่พี่น้องงามงามจะลุ่งเห็นนงางงามเลยอยากได้อามาเลี้ยงงามนะพี่น้องเนาะ นี่อย่างลายพามาเบิงปลาสวยงามพี่น้อง